กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะมีเรื่องราวให้นอนไม่หลับอีกแล้ว14วิกับท่อนร้องว่าลาลิสาเลิฟมีเลิฟมีลาริสาในทีเซอร์ MV โซโล่ของน้องลิซ่าแบล็คพิงเนี่ยได้ได้ว่ากินยานอนหลับไปแล้วก็เหมือนกินกาแฟสิบแก้วเลยฮนะตอนนี้ตื่นทันทีครับคืนนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วแหละเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหลังจากน้องลิ่าปล่อยทีเซอร์ตัวนี้ออกมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างบนโลกอินเทอร์เน็ตมันจะสั่นสะเทือนขนาดไหนเริ่มที่สติของ YouTube ก่อนเลยครับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ทำลายสายติของวงแบล็คพิงค์ลงนะด้วยตัวอย่าง MV เนี่ยที่มียอดถึง1ล้านวิวนะครับภายในเวลาแค่18นาทีเท่านั้นก่อนหน้านี้เพลงที่เร็วที่สุดของแบล็คพิงค์นะจะเป็นเพลงไอศครีมใช้เวลาถึง1ชั่วโมง49นาทีครับตามด้วย l o v e s ติกเกอร์ชั่วโมง how you like that on the ground แล้วก็เะดูเต,ด,ตดูตามลำดับเพราะฉะนั้นน้องลิซ่าตอนนี้ถือววว่่าาาาาทททลลยยยสสสิิตููงงงุดขอองเงเป็นีีรรร้รนะ้้แผชม รอดูการยืนยันอีกทีว่าจะทําลายสิติในวงการเคป๊อปอะไรบ้างนอกจากนี้เพื่อนสาวคนสนิทอย่างโรเซ่ก็มาโปรโมตน้องลิซ่าด้วย ด้านยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับก็มีทําคลิปเรีแอคชั่นออกมาพียบเลยฮะท่านผู้ชมเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดตอนนี้เรียกได้ว่าแต่ละคนก็หน้าเวิร์ไปตามๆกันเลยครับน่าจะเรียกได้ว่ากั้น้าตาไม่อยู่ทีเดียวสาหรับสิ่งต่างๆที่เกิดใน MV นะที่แฟนคลับหลายคนสังเกตเห็นเนี่ยมีดังนี้ครับหลายคนสังเกตว่ามีตัวอักษรไทยเขียนว่าอาหารจานเดี่ยวหรืออาหารจานด่วนเนี่ยแหละไม่แน่ใจนะอยู่ใน MV นี้ด้วยแสดงว่า YG เขาก็ใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะฮะแสดงถึงความเป็นอาหารสรีทฟู้ดของไทยอีกสิ่งหนััันนกสืบท้งหลาย เาเห็นคําว่าเลโก้นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในชื่อน้องแมวของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ไม่รู้เห็นได้ไงนะครับต้องเอากล้องขยายมาส่องแล้วแหละงานนี้หลายคนก็สังเกตนะครับว่าฉากบางฉากเนี่ยคล้ายคลึงกับ m v ที่ผ่านมาแล้วก็ใช่ครับเพราะว่ามันคือฉากเดียวกันนั่นเองอย่างในฉากที่มีป้ายอาหารจานด่วนเนี่ยก็เป็นฉากเดียวกับเพลงคิวติสเลิครับส่วนฉากที่น้องลิซ่าใส่ชุดราตีอยู่ในไฟสีม่วงนะฮะก็เป็นฉากเดียวกับเพลง How You Like ร h a t ในขณะที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายคนก็คาดการกันว่าน่าจะเป็นฉากเดียวกับเพลง Love นะท่ัลิ ในรายการ Kingdom Mnet ที่น้องลิซ่าได้มีโอกาสไปแสดงเพลง Pity t Save นั่นเองครับบางคนก็สงสัยนะว่าเอชุดลาตรีรองเทา้าบูทขี่มอเตอร์ไซค์แล้วจะไปแลปตอนไหนล่ะ่อนแลปอยู่ตอนไหนโดยในฉากนี้ก็จะมีน้องลิซ่ายืนอยู่ข้างหน้าแล้วข้างหลังก็เป็นผู้หญิง2คนบนหมวกนี้เขียนว่าล,ลิซานะครับดูทรงก็ฮิปฮอปแน่นอน แม่ถ้าบอกว่าเป็นเพลงของวงนี่ข้างหลังนึกว่าเป็นเจนนี่กับแชงนะทางด้านชุดลาตีสีดําสวยนะก็มีคนไปสืบมาแล้วครับว่าเป็นแบรนด์ชามบัสติต้าวัลลี่นะครับแมอ่านชื่อยากมากเป็นชุดโอกูตูแบรนดังระดับโลกขึ้นชื่อเรื่องความฟูฟ่องของผ้าชีฟองความใหญ่ชุดฟินาเล่ดุดเจ้าหญิงชุดลาตีที่มีรายละเอียดเยอะมากความฟูอลังการสวยหวานโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวยืนหนึ่งเรื่องความใหญ่ ด้านรองเท้าก็มีคนไปสืบมาแล้วนะครับว่าเป็นคู่นี้แต่ยังไม่มีรายละเอียดเปิดเผยเพิ่มเติมนะถ้ามีเดี๋ยวเอามาทําแน่นอนส่วนเจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับถ้าไม่ใช่ใน m v Love เลิฟซิกเนะแต่เป็นคันที่ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ในรูปโปสเตอร์ของเธอครับก็จะเป็นดูคติ V4 ซึ่งตัวนี้ก็จะมีรุ่นท็อปรุ่นรองลงมานะเห็นเขาบอกว่าตัวท็อปสุดเนี่ยมีน้อยมากราคาก็78ล้านนะส่วนรุ่นรองลงมาก็อาจจะ3ล้าน1ล้านหรือว่าหลัก9 0 0 0แสนตามลําดับนะฮะท่านผู้ชมแต่เขาบอกว่่่่่่าาาาาคคคคคงงงงหหนนนน้้นแแตตตลลละะรรุเเยจึกกัััมวือป็ แล้วก็วัสดุที่ใช้แน่นอนครับจินตนาการมาขนาดนี้แล้วขาดเรื่องราวของเทพเจ้าไม่ได้มีแฟนคลับบอกว่านึกถึงเทพเจ้า2คนนะ,ะคนที่1เนี่ยคือเทพีอธีนาเป็นเทพีแห่งสงครามและสติปัญญาเป็นหนึ่งในเทพีที่คงเรื่องพรมจรันรย์ด้วยเทพี TP ที่2เทพีวีนัสหรืออโฟไดเป็นเทพีแห่งความรักและความงามนิสัยเสียนี่ก็คือไม่ค่อยอยากให้มีใครสวยกว่าถ้ามีคนชมว่าผู้หญิงคนอื่นเนี่ยสวยกว่าก็จะไปสาผู้หญิงคนนั้นอันนี้ก็เป็นทฤษฎีเทพเจ้าของแฟนคลับนะก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่า MV มีส่วนใหญ่ของ Black พิงคเนี่ยมักจะเชื่อมโยงกับเทพ,พเจ้าหรือว่าเรื่องตำนานต่างๆหลายครั้งแล้วนะที่เราเคยเห็นบางครั้งก็เกิดดราม่าขึ้นด้วยส่งท้ายนะครับด้วยความเห็นดีๆจากแฟนคลับท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าน้องลิซ่าครับพี่อายุ41ปีนะพี่ไม่เคยติดตามใครในเคป p OP, แล้วก็ไม่เคยซื้ออัลบั้มของใครมาก่อนเลยในวงการ k p o p น้องเป็นศิลปินเคป p OP คนแรกนะที่พี่ติดตามแต่พี่รอคอยวันนี้ของน้องมาหลายปีมากพี่อยากสนับสนุนน้องให้มากที่สุดเลยสั่งอัลบั้มทุกเเวอร์ชั่นมาลย นอกจากการได้สนับสนุนอัลบั้มของน้องลิซ่าแล้วเหนือสิ่งอื่นใด อยากเห็นน้องมีความสุขกับสิ่งที่ทําได้เห็นน้องประสบความสําเร็จและได้รับความรักจากคนมากมายเท่านี้พี่ก็มีความสุขแล้วภาคภูมิใจในตัวน้องลิซ่ามากที่สุดแล้วขอให้น้องลิซ่าประสบความสําเร็จสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพี่รอวันที่น้องจะได้มีโอกาสกับมาเล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะครับอ,อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ดีๆจากด้านแฟนคลับนะก็ถ้าเกิดมีอะไรที่มันครบถ้วนสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของทีเซอร์เอตัวนี้ก็จะมาทําอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆไปก่อนครับท่านผู้ชม